สวัสดีค่ะ วันนี้กับบรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่น พวกเราจะไปทำกิจกรรมตั้งแคมป์ขี่จักรยานเล่นกันในช่วงหน้าฝนนะคะ เราจะไปที่ไร่ลุงกันนะคะ มาไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ กำลังจะไป ที่ที่เราจะทำการอบไก่ โอ้โห น้ำ ดูความลึกนะเพื่อนๆถ้ามีอะไรนะ ถ้ามีห่วงยาง ไปทางไหน นี่ไงอาบน้ำได้เนี่ย มีถัง เราก็มาเจอละ ดู ตะขบลูกใหญ่ใช่ ไม่ได้ปุ๋ยนะ แต่ลูกใหญ่ใช่
เราจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะลูก ก่อนนะ
อย่างเงี้ยมันตัดยากต้องเข้าใจ
ต้องระวังนะลูกระวังมือ
จับไปทางที่มือไม่ได้จับ พ่อสวยเลย
ดึงมา
เลื่อยแบบพรีเมียม นี่เราได้ เต็นท์แบบแสนสวยมา
ว้าว
ทุกคนดูดิ โคตร create นี่แล้วพ่อก็กำลังทำอะไรอยู่ พ่อกำลังตอกเสานะครับ เพื่อให้
ปรับให้มันตึงให้มันสูง
ให้มันตรึง ให้เรานั่งกันสบายนะคะ โห
เนี่ยทุกคน
ไม่มีห่วงยางอย่าง
ข้างในก็จะประมาณเนี้ย
วินเลย
มีแค่จระเข้รอกิน
เรียบร้อย โล่งเลยนะ
นี่
เรียบร้อย
ร้อนหน่อย รู้สึกอยากได้ลมอ่ะ
เป็นไง บรรยากาศนี่ ดู โอ้ กระโดดตุ้มตุ้มได้เลยนะ
ถ้ามีจระเข้หลอกกิน
มีอยู่แล้วไส้เดือนตกไปในน้ำ
วันนี้เราก็จะมา เข้าค่ายพักแรมหนึ่งวัน เราก็อยู่ใต้ต้นตะขบกันนะตอนนี้
สีดำๆเนี่ยเคยเห็นป่ะ โอ้โหลมดีจังเลย
ต้องบอกโจโฉ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ต้องบอกโจโฉนะเนี่ย
ผีเสื้อเต็มเลยอ่ะ ดูดิแสดงว่าหนอนเยอะ
เฮ้ยหอยทาก
เอ้ยดูดิมันมาขึ้นกล้อง
ตั้งเห็นไม่ได้อ่ะมันไม่เห็นนะทุกคน
ให้มัน ไต่หน้ากล้อง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้มันไต่หน้ากล้องฮ่า
นี่
โฟกัสค่ะ โฟกัสอยู่ป่ะ
เห็นนะเออมันเล็กมาก
มืดเลยอ่ะ
แล้วเราจะปล่อยมันตอน
ปล่อยมันตรงต้นกล้วย
7
พ่อถึงไหนแล้วว้าย
พูดอย่างนั้นไม่ได้
เราก็จะนั่งดูพ่อทำไปเรื่อยๆค่ะไก่หมักมาแล้ว
ไก่เราหมักมาจากบ้านแล้วนะ
น่ากินอ่ะ
เราก็จะ
ตั้งหิวแล้วทุกคนเดี๋ยวข้ามไปตอนที่กินได้ไหม หิวมากเลยถึงแม้ว่าเราจะกินข้าวมาแล้วก็ตาม แต่อยากกินอ่ะ
โอเค
ไปต่อ
ครอบออกมาครอบมาเรียบร้อย
เลิศ แบบสับแบบใหม่ ตายแล้วน่ะ ร้อนเกิน
แหมประมอด
มา
อุ้ยอี
ไส้เดือน
โยนไปในไฟ
<laughs>
มันจะสุกยังไงพ่อ
ซุกสิคอยดูนะ
มันสกปรกมากยังจะกิน
เราจะมาลุ้นกันนะว่ามันจะสุกหรือไม่
ใช่เรามาลุ้น
ไม่ถูกครับ ยอม
เริ่มมอสค่ะ
เป็นไงร้อนไหม ดีแล้ว เราต้องใช้ชีวิต
เฮ้ยทำไมตัวยาวจังวะ
ฟังไว้ก่อนหนูร้อนอ่ะ
เฮ้ยมันเริ่มเข้าใกล้มาแล้ว
หมดอะไรนะพูดถึงรอบข้างไม่ถ่าย
โอ้ย
โคตรไวอ่ะ เต้นโคตรไว
ไม่รู้ เนี่ย เขาตกเครื่องบินเนี้ยแล้วเครื่องบินเนี้ยมันไปแบบ จมน้ำแล้วก็ไม่มีใครรอดสัก
โอ้โหหลังจากที่เราอบมา สักพักใหญ่แล้ว
ของเราด้วยไง
ใช่ครั้งแรกของเราเรากะเวลาผิดแล้วก็ไฟแรงเกินไปนะแต่ก็ยังกินได้อยู่แหละ
พ่อขอ
ข้างหลังนี่ออกจะไหม้ละ เดี๋ยวเราจะมา ทำส้มตำ
โอเคงั้นคุณนั่งฝัดแมงวันเลย
คุณน้ำจิ้ม
ถ้วยน้ำจิ้มได้ละ โอเคนี่ถ้วยน้ำจิ้มแล้วเราก็จะมาทำตะเกียบด้วยนะตะเกียบ
โอ้ย
เฮ้ยแม่ทำได้ไงอ่ะ
นี่ถ้วยน้ำจิ้ม
แม่โหดจัง
ไหนดูหน่อย
นี่ถ้วยน้ำจิ้ม หรือว่าถ้วย
ถ้วยน้ำจิ้ม
ต่อไปเราก็จะมาทำ
โอ้ ย ได้ถ้วยน้ำจิ้มแล้ว
ตะเกียบนะ
ตอนที่คุณโชว์อยู่มันคืออะไรอ่ะ
พุทธ
ชูใส่กล้องหน่อย
ไหนนะ
โชว์ให้กล้องดู มาพูด
มาตอนนี้นะคะ แม่ก็จะมาทำส้มตำนะคะ กินคู่กับไก่นะ ตอนนี้เราก็สับมะละกอแล้วก็เตรียมพริกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะนาวครับ มะนาว น้ำเชื่อมนะคะไปซี
อันนี้เราเตรียมมา
ปิ้ว ซีใส่ด้วย
อันนี้แหละตัวเรียกแมลงวัน
มานะ
ฆ่าเชื้อ เวลาเราจะใส่โลนก่อนโลนก่อนโลนพักนึงดิ พอ
ก็แม่บอกว่าก็อุตส่าห์ล้นให้อยู่แบบนี้ แล้วก็แม่บอกว่า
นั่นต้องถือด้วย
เอาอีกเอาอีกก็เลยเอาลงเลย
ให้มัน <laughs> ให้มันแบบ
ได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้วให้แม่ไป
โอ้โห ก็จริงไหมล่ะก็อุตส่าห์กำลังลนๆให้แล้วก็แม่ว่าเอาอีกก็ว่าเอาใส่ลง
โลดโลดโลด
เราไม่ถนัด
อ๋อ
ได้อะไรมาอีกโอ้ยกล้วยดิบ
ก็ให้เขาใช้นู่นก็จะไม่มีเสียง
ได้เราต้องมีกระบอกไม้ไผ่
อยู่ในบ้องแม่ บ้องขนมขวด ไม่มีวันไหม้ด้วยบ้อง
เดี๋ยวพ่อจะ ปิ้ง อ่ะ พี่หยุด
กันไกลกินหอมมากเลยนะ
กิน
นึกว่าฝนจะตกมันมืดมากเลยแต่ว่า
ตรงนี้พ่อตรงนี้
มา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 
ฝนไม่ตก
มามามานั่งกินกันลูกมา
แกะให้เจ้าที่
นั่งตรงรองเท้านะ แกเจ้าที่
ไปวางโน่น
หนูขอตรงนี้ ขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้ เดี๋ยวไม่หนูขอตรงนี้ดีกว่า
แต่เธอต้องพูด
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
เด้
มาลูกมากินมา
อเป็นเพื่อนสบายเอ้ย
มามานั่งกินกันลูก
อันนี้น้ำจิ้มพ่อ
ไม่มาก
DIY เอง
อันนี้ตะเกียบ
กินแล้ว
คือ
มาทุกคน
ผิดพลาดนะเพราะว่าไก่ไหม้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็อร่อย
เป็นประสบการณ์เพราะว่าเรา
ใช่ไม่เคยทำ
ครั้งแรก
ก่อนจะได้กินนะชั่วโมง
มา
มื้อที่รอคอย
ต้องตำแบบบ้านๆเลยสับแบบบ้านๆ
อืม มาลูกมา
ไม่อร่อยเพราะไหม้เนี่ยแหละ
ก็อร่อยนะ
แกะให้แกะป้อนลูก อืม พุท เอาลูกอ่ะ
มา
อืม อืม เฮ้ย อืม
อือหือื
อ มอืม อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยเสียดายคือมัน
ไม่ต้องเสียดายหรอกเท่านี้ก็โอเค
อบนานไปหน่อย
ทิ้งแล้วนะ
ทิ้งไป
มอรอไม่เลย
มะเร็งกินอ่ะ อือหือ เนี่ยโคตรสุดอ่ะ มันจิ้มจ่อยอย่างนี้เลย
ชอบตัวน้ำจิ้มที่มันสม
ใช่
เอาน้ำจิ้มไหมลูก นิดนึงนะ ไม่ใส่น้ำจิ้มให้นิดนึงนะ
เกินมาก
กล้วยปิ้งอร่อยมาก กรอบ หนึบหวาน กลิ่นหอมเลย
Oh no!
เบรกดีๆนะลูก
ต้องมาวิ่ง
วิ่งไม่ได้ลูกให้เดินเบาๆพอ เดินหงายนะ โอเค
มาตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่มีผลคล้ายทุเรียน นี่คือต้นนี้นะคะ เฮ้ย มันมีหนามด้วยทุกคน มันมีหนามเหมือนทุเรียนอ่ะ นั่นน่ะหนูเห็นอยู่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะเห็นเหมือนหนูหรือเปล่า
ผมไม่เห็นครับ อ๋อ
ลองปีนขึ้นไปดิ
มันคือขนุนครับ
ไม่ใช
ไม่ผมปี่นได้
มันเหมือนกับ
มันไม่ใช่ขนุนเลยอ่ะ
โชว์เทคนิค
เฮ้ยมันเหมือนกับ
มันมีเปลือกแหลมๆ แต่อาจจะไม่ มันก็
เฮ้ย
ขนุนครับ
คล้ายทุเรียนเพราะมันมีหนาม
แก้วมังกร แก้วมังกร
ไปใหญ่ละ ไปเรื่อยละ
เอ้ยก้ามันจะไปเรื่อยมันจะ
ก้าวขึ้น
เฮ้ยมันคือแก้วมังกร
เฮ้ยก้าวมันขึ้นจริง
เฮ้ยนี่ไง เหมือนทุเรียนเลยว่ะ นี่ครับ กล้องครับ เฮ้ยเนี่ยได้เห็นชัดๆเลยอะ
ลูกโคตรใหญ่
อย่า เอาดีๆก็อย่าไปเอียงเยอะ จับแน่นๆขาแน่น ก็จะล้มมดก็เต็มอ่ะ นี่ครับ ลูกแปลกประหลาดครับ แก้วมังกรแน่ แก้วมังกร น่าจะแก้วมังกร
ไอ้ก้าวไปเรื่อย
อะไรแก้วมังกรขึ้นมาดูสิ คือแก้วมังกรเด้อ มดเต็มเลยวะ สไปเดอร์แมน
เหมือนมีกามเทศ
ไม่ตลก
ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม
ไลค์
กดแชร์
ให้พวกเราสามพี่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย